สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่อ่างแก้วมชนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
สำหรับสภาพอากาศภาคเหนือในวันนี้มีอากาศร้อนและมีฝนตกเล็กน้อยส่วนมากที่จังหวัดตากและจังหวัดกำแพงเพชร ส่วนในอีก 7 วันข้างหน้ามีฝนฟ้าพายุคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ คุณภาพอากาศในวันนี้เริ่มต้นด้วยค่า PM 2.5 อยู่ที่ 36-123 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ AQI อยู่ที่ 48-233 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพ ซึ่งจังหวัดที่มีผลกระทบต่อสุขภาพได้แก่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเมื่อนำค่า PM 2.5 ไปเปรียบเทียบกับเมื่อวาน ค่าคุณภาพอากาศต่ำลงเกือบทุกจังหวัด ยกเว้นจังหวัดเชียงราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน น่าน พะเยา ตาก อุตรดิตถ์ สุโขทัย และกำแพงเพชร ที่ค่าคุณภาพอากาศสูงขึ้น ส่วนจุดความร้อนในวันนี้พบ 352 จุด พบมากสุดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ โดยเมื่อนำจุดความร้อนไปเปรียบเทียบกับปี 63 พบว่าลดลงถึง 1,007 จุด และเปรียบเทียบในปี 64 ลดลง 1,122 จุด ส่วนในประเทศเมียนมาพบ 3,305 จุด ลาวพบ 1,766 จุด และกัมพูชาพบ 1,832 จุด โดยสรุปแล้วในภาพรวมเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อวานพบว่าพื้นที่เผาไหม้และค่าฝุ่นละอองลดลง สภาพอากาศโดยรวมเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้พลตรีประสิทธิพงษ์มูลดี รองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ได้ให้การต้อนรับพลโทนิรันดรศรีคาชา เจ้ากรมกิจกรรมพลเรือนทหารบก ในพิธีปิดกิจกรรมแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญด้านการดับไฟป่าระหว่างกองทัพบกกับวอชิงตันเนชั่นแนลการ์ด ณ โรงแรมแคนทารีฮิลล์จังหวัดเชียงใหม่ พันเอกสมจริงกอลีเลขานุการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า เข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและร่วมกิจกรรมปล่อยแถวชุดลาดตระเวนป้องกันไฟป่า ณ สนามกีฬาเทศบาลตำบลแม่แจ่ม อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เฮลิคอปเตอร์ MI-17 ร่วมกับชุดลาดตระเวนและดับไฟป่ามณฑลทหารบกที่ 33 และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติภารกิจดับไฟป่า ในพื้นที่บ้านวังขุมเงิน ตำบลแม่แฝกใหม่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยการบรรทุกน้ำจากเขื่อนแม่กวงอุดมธาราขึ้นไปทิ้งน้ำดับไฟจำนวน 5 เที่ยวบิน ใช้ปริมาณน้ำ 17,500 ลิตร ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลทหารบกที่ 310 ร่วมกับจิตอาสาจัดทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าและหมอกควัน ในพื้นที่ป่าชุมชนบ้านหนองมะค่า อำเภอเมืองจังหวัดตาก ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำสร้างป่าเปียกเพิ่มความชุ่มชื้นกับผืนป่า เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่รับผิดชอบ ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนค้นหาและดับไฟป่ากองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 7 ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรมการตรวจติดตามและดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าฝุ่นควันอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ การลงพื้นที่พบผู้นำชุมชนชาวบ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์การรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ต่างๆ ได้แก่ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลทหารบกที่ 37 ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลทหารบกที่ 38 และกรมทหารราบที่ 7 กองพลทหารราบที่ 4
หากใครแวะมาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วนะคะ อย่าลืมมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่อ่างแก้วมชแห่งนี้นะคะ และแน่นอนค่ะเมื่อพักผ่อนหย่อนใจกันแล้ว อย่าลืมรักษาทรัพยากรธรรมชาติกันด้วยนะคะ